รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยพุทธคริสต์อิสลามสยามเมืองยิ้มแดนดินถิ่นใต้เสียงกอรีแววมาแต่ไกลสุดแดนปักใต้ถิ่นดามควานทอง คนไทยรักสามัคคีใต้ร่มพระบารมีของไทยทั้งพ้องให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองรวมกันกูร้องรักเมืองไทยใช่เลยให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำควานทองรวมกันกูร้องรักเมืองไทยใช่เลย
น้องรู้จักปอนอไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
แล้วโรงเรียนปอนอรู้จักไหมครับ
รู้จักครับผม
ครับว่าปอนอไหมครับ
ไม่ทราบครับ
โรงเรียนปอเนาะรู้จักไหมคะ อยู่ภาคใต้หรือเปล่าคะ
ลุงรู้จักคำว่าปอนอไหมครับ
ปอเนาะ ก็โรงเรียนนะครับ
จากหลากหลายความคิดทำให้เราทราบได้ว่ามีผู้คนจำนวนมากที่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่าปอเนาะหรืออาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนค่ะวันนี้จุ๋มเลยพาท่านผู้ชมมาได้รู้จักมาเรียนรู้มาเปิดทัศนคติและปรับมุมมองใหม่เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องของคำว่าปอเนาะค่ะและวันนี้ค่ะจุ๋มพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อมาเรียนรู้การเรียนการสอนของน้องๆกันนะคะ
ฉันเรียนปอนอ ได้ศึกษา กับโต๊ะครู ท่านสอนให้รู้จุดมุ่ง
ปอเนาะปัจจุบันก็คือโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาควบคู่สามัญโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิแห่งนี้ได้ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาเต็มศักยภาพมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมการกีฬายึดมั่นในหลักศาสนาจัดการศึกษาประสานชุมชนเพื่อสามารถอยู่ร่วมในสังคมอย่างสันติสุข และตอนนี้นะคะน้องๆกำลังเร่งรีบค่ะเพื่อที่จะไปเตรียมเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ
ฉันเป็นคนดีพูดยาวีก็คนไทย
สองสมอยสองจึง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula.
เราจะไปไหน เราจะทำอะไร อย่าลืมตัวลืมใจ ว่าเราเป็นอิสลาม
ท่านผู้ชมคะตอนนี้จุ๋มอยู่กับอาจารย์แวลอเมาะอาจารย์เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะที่โรงเรียนนี้มีนักเรียนประมาณเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันนี้มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ แล้วก็มีบุคลากรที่สอนวิชาศาสนาสามัญ
อืม
ห้าร้อยสี่ คน
ค่ะนักเรียนส่วนมากของเราอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่าคะ
นักเรียนที่มาจาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาจากภาคใต้ตอนบนตั้งแต่สงขลานครสุราษฎร์ น่ายินดีว่าปีนี้มีนักเรียนทางภาคเหนือภาคกลางแล้วเข้ามาเรียนด้วยนะคะ
ยากไหมคะอาจารย์กับการที่จะเด็กจบป หก แล้วจะมาเข้าม หนึ่ง ที่โรงเรียนธรรมวิทยาแห่งนี้ค่ะ
ไม่ยากเลย เพราะว่าจุดประสงค์ของการก่อตั้งโรงเรียนธรรมวิทยาตั้งแต่ผู้ก่อตั้งเริ่มแรก
ค่ะ
นั้นเขามีจุดมุ่งหมายว่า ใครอยากเรียนต้องได้เรียน จนมีคำถามว่าทำไมโรงเรียนธรรมวิทยาจึงไม่มีการสอบเข้า เพราะเราเพราะเราอาจจะมองต่างมุมกับโรงเรียนอื่นๆนิดนึงในเรื่องของ
ค่ะ
ถ้าเรามัวแต่คัดเด็กเก่งแล้วเด็กที่ไม่เก่งที่เขาอยากเรียนเขาจะไปไหน
แน
ค่ะเพ่ราะฉะนั้นเรื่องของที่เขาในเรื่องของสติปัญญาถ้าเขาจะอย่างไรมันเป็นหน้าที่ของคุณครูที่จะต้องไปร่วมกันแก้ไขแต่ว่าเราก็มีกระบวนการคัดสรรในเรื่องของ
อืม ค่ะ
พื้นฐานว่าเขามาจากโรงเรียนอะไรเขาเป็นอย่างไร
อืมค่ะ
เพื่อว่าเราจะได้จัดระดับชั้นเด็กที่มีเกรดเฉลี่ยดีๆเราก็จะจัดอีกห้องหนึ่งเพื่อจัดคุณครูให้เขาไปได้เร็วแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอ่าน
อืม
ออกเขียนไม่ได้เนื่องจากว่าต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ของภาคใต้ปัจจุบันนี้นักเรียนป
ค่ะ
ห้า ป หก ในโรงเรียนรอบนอกแทบจะไม่ค่อยได้เรียนเพราะตรงนี้จึงเป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่ที่รับเข้ามาซึ่งคงจะไม่เฉพาะของโรงเรียนธรรมวิทยาน่าจะเป็นโรงเรียนอื่นๆหรือเอกชนอื่นๆเราก็จะต้องทำหน้าที่ในเรื่องของปรับพื้นฐาน
ค่ะ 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 ค่ะ
ช้านิดหนึ่งในเรื่องของสอนเขาคือแทนที่ว่าหนึ่งเดือนแรกเราสามารถเข้าไปในหลักสูตรของม
ค่ะ
หนึ่ง เราต้องมานั่งในเรื่องของทำอย่างไรให้ให้เขาได้
ค่ะ อื ม อ่านออกเขียนภาษาไทยได้ก่อนค่ะ
อ่านค่ะ ได้ก่อนค่ะ
จำนวน จำนวนเด็กที่มาอาจารย์คะ เอา เอาเฉพาะของโรงเรียนเราอะนะคะ
ค่ะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ที่มาเข้าโรงเรียนแล้วยังไม่สามารถที่จะอ่าน อ่านออกแต่เขียนยังไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเทียบเด็กม หนึ่งนี่น่าจะอยู่ในระดับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะค่ะ
โอ้เยอะมากนะอาจารย์เนาะ
ก็เป็นการบ้านโจทย์ใหญ่เลยสำหรับคุณครูที่นี่ที่จะต้องแก้ปัญหาแต่ว่ามันไม่ยากสำหรับเราในเรื่องของการแก้ไขเรามีในเรื่องของการสอนวันศุกร์ในเรื่องของก่อนเปิดภาคเรียนเดือนเมษาเราก็
ค่ะ ต้องมาปรับพื้นกันก่อน
ต้องต้องมาปรับพื้นฐานกัน
ที่นี่สอนศาสนาวันละกี่ชั่วโมงคะ
วันละห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ค่ะ
น้องๆต้องเรียนอะไรบ้างคะ
เน้นในเรื่องของหลักภาษาหรือไวยากรณ์ของภาษาอาหรับเพราะฉะนั้นเราจะเรียนสามภาษาในในในหลักสูตรภาคเช้า
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของหลักสูตรที่เป็นภาษาอาหรับภาษามลายู
ค่ะ อืม
แล้วก็อังกฤษ
อังกฤษ
ช่วงบ่ายก็จะมาเรียนวิชาสามัญทั่วไปก็เหมือนหลักสูตรของกระทรวงศึกษาทั่วไปนะคะ
ค่ะ อืม
อีกห้าชั่วโมงบางคนไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมมีโรงเรียนปอนเนาะมีโรงเรียนเอกชนสอนสอนศาสนาเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคัมภีร์อัลกุรอานคือธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งของของพวกเราจะมีบทบัญญัติว่าเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องส่งให้ลูกเรียนในเรื่องของวิชาศาสนาเพื่อนำความรู้ศาสนาเนี่ยไปปฏิบัติ
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์เป็น เป็นครูสอนปอเนาะ
ค่ะ
อาจารย์มีความรู้สึกที่อยากจะบอกกับประชาชนทั่วประเทศ หรือว่ากับครูที่โรงเรียนสามัญทั่วๆไปอย่างไรอะคะ
คำว่าครูนี่มันไม่ควรจะถูกแบ่งแยกว่าคุณเป็นครูปอเนาะหรือครูเป็นครู เอกชนหรือครูเป็นครูสามัญด้วยคำว่าครุก็คือความหนักความยากลำบากที่เราจะต้องฟันฝ่าให้ได้คือจุดมุ่งหมายของเราก็คือเพื่อนำพาความไม่รู้ของนักเรียนให้เกิดความรอบรู้ครูทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คงจะต้องมีมีจรรยาบรรณตรงนี้พอช่วงเกิดเหตุการณ์ในในสามจังหวัดที่ที่เกี่ยวว่ามีคำว่าอุสตาดหรืออุสตาซาหรือครูสอนศาสนาเอกชนเข้ามามันจะกลายเป็นมุมมองว่า เอกชนสอนศาสนาหรือปอนเนาะนี่เป็นเป็นแหล่งบ่มเพาะในเรื่องของความคิดที่เบี่ยงเบนหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรืออุสตาดเนี่ยจะเป็นแกนนำในเรื่องของสอนให้เด็กเป็นโจรหรือเปล่า ต้องบอกว่าตอนแรกๆนี่ถอดใจเหมือนกัน
อืม
ค่ะเพราะว่าหนึ่งทำอย่างไรให้เด็กในสามจังหวัดหรือเด็กมุสลิม โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยทำอย่างไรให้เขามีทัศนคติที่อยากจะเรียน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือโจทย์ใหญ่ของเราอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องขอบคุณความมั่นคงเหมือนกัน
ใช่
ที่เขาเปิดใจ เมื่อเรารู้สึกว่าเรากล้าที่จะพิสูจน์ตัวเอง เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจ และในที่สุดทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนเหมือนตอนนี้
ค่ะ ในเรื่องของความการรัก พระ